ครับ ผมขอเล่าถึงเหตุการณ์นะ ขอเล่าถึงเหตุการณ์เมื่อปี 2563 นะ จะมีเสียงปั่นนะฮะ จะมีเสียงปั่นซ้ายขวานะฮะ เหมือนกะโหลกกะโหลกขวากะโหลกซ้ายกะโหลกขวากะโหลกซ้ายมีการเล่นนะ มีการเล่นบททั้งคืนนะฮะ จนผมไม่ได้หลับไม่นอนจนผมเพลีย เพลียเกือบจะหมดลมหายใจนะ หลังจากที่ผมตกเป็นเหยื่อ V2K เรื่องคลื่นเสียงที่ได้ยินเนี่ยนะฮะ ก็คล้ายกับเหมือนการสืบราชการลับต่างๆ คล้ายกลไกในการสืบราชการลับต่างๆนะฮะ คล้ายกลไกโปรแกรมการสื่อสารการเรียกตัวในการถามกันภายใน การมีตัวเครื่องในการควบคุมกันนะฮะ การเรียกตัวใช้งานไม่ว่าจะเป็นกลุ่มค้ายาเสพติด กลุ่มตำรวจ กลุ่มปราบปรามยาเสพติด ประชาชนทั่วไปหรืออดีตทหารต่างๆนะฮะ หรือทหารต่างๆ ที่มีการใช้โปรแกรม ที่มีการแยกใช้โปรแกรมนะ ผมขอเล่าเหตุการณ์ในเสียงที่มีการปั่นผมเมื่อปี 2563 หลังจากที่ผมนั้นสูญเสียเงินไปมากกว่าเป็นล้านบาทนะ กับข้อมูลอีกมากกว่าเดือนละ100 ล้านบาทนะ คล้ายกับกลุ่มพวกนี้ มันทำงานร่วมกับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ ต่างๆ แล้วก็มีเสียงปั่นว่าในหลวงพระองค์ท่านมีการปั่นถึงพระองค์ท่าน มีการปั่นถึงว่าในหลวงพระองค์ท่านเนี่ย นอนอยู่หัวด้านขวานะ ในหลวงพระองค์ท่านเนี่ยว่าในหลวงรัชกาลที่10พระองค์ท่าน ถามอะไรต้องตอบนะฮะ เสียงชัดมากนะ ก็มีการถามกันไปถามกันมา ฝั่งหนึ่งก็เป็นเสียงคนที่บอกผมเรื่องคลื่นเสียงที่ได้ยินนะ มีการพูดว่าน้องต้องตอบความจริงกับในหลวงพระองค์ท่านนะ ในหลวงพระองค์ท่านอยู่อีกข้างหนึ่ง น้องต้องตอบความจริงนะ นะฮะ ว่าในหลวงพระองค์ท่านฟังอีกหูหนึ่งของผมนะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นคนที่บอกผมเรื่องคลื่นเสียงที่ได้ยินนะ ก็มีการเล่นต่างๆว่าในหลวงพระองค์ท่านกินข้าวผ่านปากผมนะฮะ ว่าในหลวงพระองค์ท่านกินข้าวผ่านปากผม นอนข้างผมนะฮะ แล้วก็มีการทำเสียงโกรนต่างๆนะ จนผมนั้นเกือบหมดสตินะ ก็มีการเล่นกัน อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นคนบอกเรื่องคลื่นเสียงที่ผมได้ยิน อีกฝั่งหนึ่งก็ ว่าอ้างเล่นบทเป็นเสียงในหลวงนะฮะ แล้วก็เล่นบทเป็นเสียงนายทหารที่เคยมาบ้านผม จนผมเริ่มหมดสตินะฮะ จนผมเริ่มหมดสติหมดลมหายใจ แล้วก็มีการพูดว่านั่นน้องกูนะฮะ นั่นน่ะน้องกูนะฮะ เป็นเสียงผู้ชายคล้ายคนบอกเรื่องคลื่นเสียงที่ได้ยินนะ มีการพูดว่านั่นน้องกูนะฮะ หลังจากนั้นได้ยินเสียงนายนิยมดำแดง พูดเข้ามาว่ากูเกี่ยวอะไรด้วยมึงดึงกูไปเกี่ยวนะ เป็นเสียงนายนิยมดำแดงพร้อมพี่ชายและพรรคพวกหรือเปล่าที่มีการเล่นบทเป็นพระองค์ท่านนะว่าพระองค์ท่านอยากได้คำตอบ